โคตรอภิมหากาพย์นนฉี
กูละเกลียดเสียงแบบนี้จริงๆ อ้าว เป็นไรเฮ้ย
เงินบาท
และสำหรับใครที่ต้องการจะเติมคูปองก็นี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay สะดวกปลอดภัยรวดเร็วเพราะใช้แค่ Open ID เท่านั้น ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่าง
จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่าง แต่ถ้าไม่พอใจจิ้มหน้ากูปะล่ะ
สงสัยโกรธที่วีล่าใช้ซักผ้า
ไม่ได้เล่นฉี่ตั้งนานกลับมาทั้งทีมันต้องเปิดตัวแบบอลัง
เฮ้ย ใครวะน่ะ
จึงวิญญาณเอา
กา
ดึงติดไงวะ
ฟู
โกโกวา
โอ้โห
ระบำโกโกวา
โอ้ฟุบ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 โอ้ล่ะ ไม่เป็นไรครั้งแรกถือว่าผิดเป็นครูครั้งนี้รับรองไม่น่าจะ
ดา ดา ดาโอ้ซาลาเปาโอ้ดา ดา สูบยาบ่
ผิดพลาดหรอกเพราะผิดมันเป็นครูเลยจ้า
จ้า
แต่ถ้าผิดบ่อยอย่างกูเป็นปรมาจารย์ไปแล้วเนี่ย
ดา จ้า สูบยาบ่โอ้ยโอ้ยสูบยาบ่
ดิจิตอลดิจิตอล
สงสัยไม่ได้เล่นนานไฟมันยังไม่ติดต้องวอร์มร่างกายสักพักแพนด้ามึงเอ้ยชีวิตฟอเรนติโนเลิกตีนางแล้วมาช่วยกูทีฟอเรน
ดา ดา สูบยา รู้สึกดา
ดิจิตอลมาแล้วดิจิตอลอย่า
สวย อ้าวฟอเรนกูไปซะแล้ว
จ้า
ได้อยู่วะได้อยู่
เนี่ย
ดา
ได้อยู่
มาก็โดนสกัดดาวรุ่ง
ครั้งนี้เราต้องมาย้ำแค้นกับแพนด้าคราวนี้เอกไม่เดี๋ยวกดตีไม่ติดไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ต้องตีดูดเลือดตีดูดเลือดตีดูดเลือดฉันต้องตีมึงจะแข็งทำไมแล้วแพนด้าเด้อ
ดา ฮะ ทำได้โอ้ย ดา ดาได้ ได้ ได้ ดา
อย่า
สูบยาบ่
ฉันไม่เล่นแล้วนะแพนด้ารับไปหมัดซาลาเปาอย่านี่ไงนี่ไงคราวนี้ฉันไม่พลาดหรอก
ดา ยา ซาลาเปา ยา
สักที
สูบซาลาเปาบ่
จ่างูคนเดิมน่ะ
อะไรคะ GM
มันกลับมาแล้วไวโอเลตวันนี้คือวันตายของ
อ๋อตอนนี้กำลังจะนอนเหรอโอเคไอ้เจ้าหมัดซาลาเปายัดหน้า กูกำลังดิวกับ GM อยู่เลยอะ
คุยเรื่องอะไรเหรอ
อ๋อพอดีนางคลิกซี่ต้องการ buff น่ะก็เลยคุยว่าให้ skill หนึ่งที่เป็นผีเสื้อแตกออกเป็น4แฉก
โอ้แค่แฉกเดียวน้ำตากูก็จะร่วงแล้วมึงมาสี่แฉกกูลบเกมทิ้งเลยแล้วกัน
อย่าเด้ออย่าเข้ามานะ
ดา
Dark นี่มันเป็นของฉันนะแพนด้ารับไปหมัดซาลาเปาจ้า
ดา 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 สูบซาลาเปาบ่
เอเลนดอร์วันนี้ฉันมาแก้แค้นนายที่นายตุ๋ยฉันตอนต้นเกมเฮ้อเลือดแค่นั้นเสร็จตู่โอ้โหฉี่ลาดแบบนี้น่าเกลียดเกินขอขึ้นหนี้จาก200เป็น
จึงวิญญาณ
200,000 โอ้ยุ้ยคนกันเองนะก็ได้ปรับเป็น 199,999 บาท
นี่มันยังดีนะลดให้ตั้งบาทหนึ่ง
ไอ้เจ้าแพนด้าเล่นฉันซะเยอะเลยรับไปเพลงบัตรซาลาเปาจ้า
ดาไปแล้วดา ดา ตอนนี้รู้สึกดาเอียนซาลาเปาแล้วไม่อยากกินละดา
เฮ้ยโชคดีนะที่รอดมาได้เลือดยิ่งน้อยๆอยู่ขืนโดนฉีตุ๋ยอีกรอบตายอ่ะ Dark Slayer ตัวนี้เป็นของทีมฉันใครก็ห้ามแตะ
เฮ้ยนะ
เอ้ย
ทั้งนั้น
ไปแล้วค่ะ
เพลงบัตรซาลาเปาจ้าจ้า
อ่ะ
ดาดา
จ้า จ้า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 
ดา ดา
มันหลายรอบแล้วนะฉี่รับไปโอ๊ย
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
แพนด้าไม่อยากกินซาลาเปาแล้วอ่ะรู้สึกเอียนเอียน
สุดท้ายแล้วก็สามารถชนะได้แบบสวยงามด้วยเพลงหมัดซาลาเปา
แพนด้าไม่อยากกินซาลาเปาแล้วโดนไปหลายลูกแล้วน้ำตาจีไหล <laughs> สูบชาบอของแบทแมนหายของแบทแมนหายอีกแล้ว
อะไรข่าวเนี่ยขยันหายเหลือเกินอ่ะบอกมาสิอะไรหาย
นี่ซาลาเปาแบทแมนหายซาลาเปาแบทแม นหาย
กูว่ากูเดาไม่ยากนะเคสเนี้ย
เฮ้ฉี่ไม่ได้ตั้งใจแต่นี่ยุ้ยขอยืมตังค์ซื้อซาลาเปาคืนแบทแมนได้ปะได้นะ แต่ขอคิดดอกเบี้ยเป็นบาทละล้านแล้วกันนะฉี่โอเคได้เพราะยังไงกูก็ไม่คืนอยู่แล้ว <laughs>